ลูกค้าร้านสะดวกซื้อก็ไม่ค่อยมีเยอะซะด้วยสิ เราจะมีให้เราพอสักคนไหมล่ะเนี่ย มีแหละน่า สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านรับอะไรดีคะ ใช่แล้วครับ ทำไมฉันขายไม่ค่อยมีลูกค้า เราสองคนนี่มาขายมีลูกค้าเฉย อ้าว เบลล่า ปักกี้ มิวนี่ เฟรนช์ฟราย เชอรี่ เธอมาทำเป็นพนักงานเหรอเนี่ย นี่แฟนเธอนี่ ใช่แล้วจ้ะ สู้ๆนะ จะว่าไป เธอไม่ค่อยทำงานเสริมนี่ เอิม แต่ก็ช่างเถอะนะ ขออันนี้นะจ๊ะ อันนี้ด้วย เท่าไหร่จ๊ะ เบลล่า อันนี้ด้วยจ้ะ สตางค์ ฉันก็ด้วย เท่าไหร่ ของพวกเธอสองคนก็สองร้อยห้าสิบนะ จะทำอะไรกันเหรอ ปาร์ตี้ หมูกระทะ เอิมของพวกคุณก็สองร้อยยี่สิบนะครับ งั้นขอตัวก่อนนะ พวกเราขอตัวไปทำหมูกระทะแป๊บหนึ่ง ถ้าว่างก็มามาด้วยกันนะ เริ่มจัดปาร์ตี้ตอนหกโมงน่ะ งั้นพวกเราขอตัวไปก่อนนะ เบลล่า บ๊ายบายนะ เฟรนช์ฟราย บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันหลังจะมาอุดหนุนบ่อยๆ พวกเธอ ฉันพาพวกเธอไปแล้วนะ ไปไม่รอกันเลยเนี่ย บ๊ายบายนะ พวกนั้นไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย รอฉันด้วย จริงๆเลยนะพวกนายเนี่ย ช่างเถอะ เฮ้ย แป๊บเดียวก็ได้สี่ร้อยแล้วเนี่ย สี่ร้อยหกสิบใช่ไหม โหย พวกเธอนี่ขายกันเก่งจังเลยนะเนี่ย ปกติฉันขายแค่สองสามคนเอง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เฮ้ย นี่ก็ขายมานานแล้วนะเนี่ย พวกเธอกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวเจ๊จะปิดร้านแล้ว ทุกวันเจ๊จะมายืนตรงนี้นะ ค่ะเจ๊ กลับบ้านกันเถอะเบลล่า โอเคสตางค์ กลับบ้านกัน ขายได้ตั้งเยอะแน่ ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยขาย เพราะพวกเธอแท้ๆ วันนี้ได้ขึ้นเป็นสองแสนสามแสนแน่ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ ไปกันเถอะ ขายได้เงินเยอะมาก เอ่มนี่เงินของวันนี้ ในค่าใช้จ่าย วันนี้ได้แสน เลย งั้นเอาไปคนละห้าพันเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ วันหลัง รีบๆมาแต่เช้าเลยนะ ได้ครับ พรุ่งนี้วันหยุด เพราะพวกเธอแท้ๆเลย งั้นขอตัวก่อนนะคะเจ๊ ขอตัวก่อนนะครับ วันนี้ได้ตั้งห้าพัน พรุ่งนี้จะได้เยอะขนาดไหน ว่าไหม ใช่ ถึงบ้านเธอแล้ว บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะ รีบๆเข้าบ้านล่ะ ไปซะแล้วล่ะเนี่ย ขายของได้ดีได้เงินตั้งห้าพันแน่ ใส่ชุดสีเหลืองตอนมืดๆ มันนี่เปล่งแสงจริงๆ พรุ่งนี้ใส่สีฟ้าไปดีกว่า มีชุดแบบนี้ตั้งหลายสี หวังว่าเจ๊คงไม่ว่าหรอก ว่าทำไมเจ๊ให้ใส่ สังเกตตรงโบ แล้วก็รองเท้าเขียนชื่อร้านด้วยนี่นา เฮ้ยช่างเถอะ วันนี้ขอรับชมทีวีสักหน่อย ข่าวอะไรบ้าง จะได้รีบๆดู ขายได้ดีจังเลยนะวันนี้ ว่าไปลืมให้อาหารเจ้าโจโจ้ไปเลย เจ้าโจโจ้รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารให้กิน พรุ่งนี้ใส่ชุดสีฟ้าไปดีกว่า ไม่รู้จะใจตรงกันไหมนะ แต่ช่างเถอะ ฉันต้องเอาอาหารให้แกก่อน